วันนี้พี่พรพามาทำดอกกระดุมแบบนี้นะคะ อันนี้แบบ4เส้นค่ะ อันนี้แบบ8เส้นนะคะ เป็นพาสเทลเนาะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ ถ้ามือใหม่พี่พรแนะนำให้เป็นแบบ4เส้นก่อนนะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ เราใช้ริบบิ้น8เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่28เซนติเมตร วันนี้พรพาทำแบบพาสเทลนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พับริบบิ้นเข้ามา10เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เอาคู่ที่1ออกมาค่ะ คู่ที่2ประกบคู่ที่1ค่ะ คู่ที่3ประกบคู่ที่2ค่ะ คู่ที่4ลอดกลางคู่ที่1ค่ะ คู่ที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญตามความต้องการค่ะ แล้วก็พับตามความถนัดได้เลยค่ะ เส้นสุดคู่สุดท้ายสอดเข้าคู่แรกที่พับค่ะ แล้วก็กลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ จัดริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง สอดเข้าช่องนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงค่ะ กะระยะนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบค่ะ จะสั้นหรือยาวนะคะ ตรงเส้นที่2ค่ะ จะวิ่งไปทางด้านหลังหันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ อันนี้เรากะระยะไว้แล้วเราก็มาจัดอีกทีหนึ่งนะคะ เส้นที่3ค่ะ จะวิ่งไปทางด้านหลังหันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ เส้นที่4ค่ะ จะวิ่งไปทางด้านหลังหันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง เสร็จแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาจัดกลีบให้เท่ากันทั้ง4กลีบนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชื่นชอบนะคะ พี่พรจะเอาดอกประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำเส้นนี้ค่ะ เราจะทำเส้นนี้ค่ะ เราจะจับตัวนี้พับมาค่ะ แล้วก็จับคู่นี้พับมาค่ะ แล้วทีนี้ขออนุญาตนะคะ เราจะสอดเข้าช่องนี้นะคะ คือตัวนี้เราจะทำเส้นนี้มาแล้วก็นับมา1 2เราจะสอดเข้าช่องที่2นะคะ จะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นไปทางด้านซ้ายแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ สอดเข้าช่องที่สองนะคะริบบิ้นออกมาข้างหลังค่ะเราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ ทีนี้เส้นที่สองคือเส้นนี้นะคะเราจะทำเส้นนี้เราก็จะจับริบบิ้นตัวนี้มาค่ะแล้วก็จับริบบิ้นคู่นี้พับมาค่ะแล้วก็จะเป็นช่องที่หนึ่งช่อง ขออนุญาตนะคะเป็นช่องที่หนึ่งช่องที่สองเราจะสอดเข้าช่องที่สองจับริบบิ้นมาทางด้านขวาหันปลายริบบิ้นมา หาตัวเองค่ะแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราจะทำเส้นนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะพับตัวนี้มาเพราะว่าเราจะนับตัวนี้คือช่องที่หนึ่งช่องที่สองเราจะสอดเข้าช่องนี้นะคะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวาหันปลายริบบิ้นหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ ทีนี้เส้นสุดท้ายนะคะก็หนึ่งสองคือสอดเข้าช่องนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาจัดค่ะจัดดึงเราจะไม่ดึงให้แน่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะถ้ากลีบตรงนี้ของเราถ้าตัวไหนไม่เท่ากันเราก็จะดัน ลักษณะในการจัดกลีบด้านข้างค่ะเราจะดันตัวนี้ขึ้นนะคะ ดันตัวนี้เข้ามาค่ะทีนี้มันก็จะอยู่เป็นเส้นนี้ใช่ไหมเราก็จะดึงเส้นนี้ขึ้นแล้วก็จะมาดึงไปลักษณะนี้ค่ะถ้าจัดกลีบด้านข้างถ้ามันไม่เท่ากันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยค่ะ พี่พอจะตัดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อจะโชว์ดอกนะคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกกระดุมนะคะถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ